สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตร3ตัวบนระยะสั้น ประจำงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไรสุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตร ปักหลักนะคะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแบบ3ตัวบนตรงนะคะ สูตรเป็นสูตรระยะสั้นนะคะท่านผู้ชม เป็นสูตร ตรงนี้นะสูตรบนนะคะระยะสั้น ระยะสั้นแล้วก็เป็นสูตรใหม่ด้วยนะคะ สูตรใหม่อาจารย์ทำมาฝากให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เรามาดูแนวทางของหลักร้อยนะใช้พันบวกหน่วยบนมีค่าเท่ากับ x บวก1ส่วนหลักสิบบนเราจะใช้แสนบวกหน่วยล่างบวก1คงที่มีค่าเท่ากับ x ส่วนหลักหน่วยบนเราใช้แสนคูณ3บวกหมื่นบวกร้อยบนบวก9มีค่าเท่ากับ x บวก1อันนี้เราจะมีการบวกเลขคงที่อยู่ในสูตรของหลัก10บนกับหลักหน่วยบนนะคะ ส่วนหลักร้อยก็ไม่มีนะคะ จะได้ทั้งหมดนะคะ4ชุด เป็น4ชุด ตรงเลย ใช้ปากกาแดงเขียนเลยทับไปเลยนะ4ชุดตรงนะคะ เริ่มดูงวดแรกเลยงวดที่1งวดที่1เริ่มตั้งแต่งวดที่ ออกตรงนี้นะคะ626อันนี้เราจะย้อนไป1งวดเอางวดที่ออก603 79นะ ตามหน้าจอนี้เลย มาแกะสูตรด้วยกันนะคะ มาดูหลักร้อยนะคะเราใช้พัน คือเลข3เราก็เอามาบวกกับหน่วยบนเลข3 3บวก3ได้6บวก1เป็น7นะ2ตัวเนาะ อ้าว2ตัวนี้นะ3บวก3นะได้6บวก1เป็น7ก็ได้2ตัวนี้ได้6กับ7โอเค อันนี้ หลักร้อยนะต่อมาดูหลัก10แสนเลข2 เราก็บวกกับหน่วยล่างเลข9แล้วก็บวกกับ1คงที่ โอเค3ตัวนี้2 9แล้วก็1ตัวเลข1นี้จะเป็น แนวทางของตัว คงที่นะ ทำการบวกกัน2 9 1ก็เป็น12ก็ได้เลข2เอาตัวเดียวเลยนะ ต่อไปแสน2 3 6บวก 15,000บวกร้อยบน6แล้วก็บวก9คงที่อันนี้ คงที่นะ โอเค เอา4ตัวนี้บวกกัน นี่ได้2 6 6 2 12 2กับ5เป็น7 7กับ9ก็เป็น16ได้เลข6บวก1เป็น7แบบนี้แล้วกัน อันนี้เราก็บวก1ก็ได้6กับ7มีหลักร้อย หลักสิบแล้วก็หลักหน่วย บวกเลยนะ เรียบร้อยแล้วนะแล้วเราก็จับเลย6ตัวแรกเนาะ6 2 6แล้วก็6 2 7ต่อไปก็เอา7 2 6 7 2 7มีแล้วกันนะ4ชุดนี้นะออก 6 2 6 6 2 6เขียนไม่ค่อยถนัดเลยนะ อันนี้ก็คือ เข้า4ชุดตรงนะ ชุดที่1ที่2ที่3ที่4 6 2 6อยู่ชุดแรกนี่เลย เป็นงวดที่1เผื่อใครจะชอบแนวทางแบบนี้นะ ก็เอาไว้ลุ้นดูเนาะ ดูก่อนก็ได้นะคะ6 2 6อันนี้เป็นสูตรนิวนะ โอเค6 2 6ตามนี้เลยตัวที่เข้าก็6 2แล้วก็6นี่ ต่อไปงวดที่2งวดที่2ตัว6 2 6หลักพัน เลข7นะ เราเอามาบวกกับ หน่วยบนเลข6 6กับ7เป็น13 3กับ4 6กับ7บวกกันเป็น13กับ4อันนี้บวก1นะ ต่อไปหลัก10หลัก10เราใช้แสนเลข9อาจารย์ดูฝั่งซ้ายมือให้นะเลข9แล้วก็หน่วยล่างเลข8อันนี้อย่าลืมบวก1คงที่9บวก8แล้วก็บวก1ก็ได้10 18ได้เลข8นี่ตัวคงที่นะ เอาตัวเดียวนะเลข8โอเค ต่อไปมาดูหลักหน่วย หลักหน่วยก็แสน 9 3 3 9 27นะ บวกหมื่นเลข9แล้วก็ร้อยบนเลข6แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ9คงที่9นะ คงที่เราก็ใส่ตัวนี้ไว้ เราก็เอา7กับ9เป็น16 6กับ6ก็เป็น12 2กับ9ก็เป็น11ได้1ก็จะได้1บวก1เป็น2ตรงนี้นะ เราบวก1ก็ได้2ตัวนี้ แล้วก็ลองจับหน่วยจากหลักร้อย หลัก10แล้วก็หลักหน่วย ร้อยเราก็3 8 1เลยชุดแรก3 8 1แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็3หลักร้อยที่เป็นเลข3 8 2ต่อไปหลักร้อยที่เป็นเลข4 8 1แล้วก็4 8 2นะ อันนี้เราก็ดูช่องออก ออกนี่จะ งวดนี้จะเลข4 8 1นะอันนี้ก็จะเป็น ตรงนี้เนาะ ใส่กรอบไปก่อนแล้วกัน4 8 1อันนี้เป็นงวดที่2อันนี้ก็ เป็นตัวตรงเลย ระยะสั้นๆนะ4 8 1ดูทำล็อกเหมือนเดิมอย่างนี้ดูซิงวดที่3จะเข้าโต๊ะหรือเข้าตรง แบบนี้นะ อันนี้เราก็ อาจารย์ ทำอย่างนี้ให้ดีกว่า ขีดครึ่งกลางนี้ แบ่งครึ่งไป อันนี้เราก็แบ่งครึ่งตัวนี้ แบ่งครึ่งบรรทัดเป็นคนละงวดกันนะคะ เป็นงวดที่1ตรงงวดที่2ตรงเป็นตัวอย่างนะต่อมาดูงวดที่3ก่อน งวดที่3แล้วก็ มาดูตรง4 8 1นะ หลักพัน3เอาบวกกับหน่วยบน1 3กับ1บวกกันก็เป็น4 5 3บวก1ได้4บวก1เป็น5โอเค ต่อไปหลัก10หลัก10เราจะเอาแสน เลข8นะ แสนก็8เราจะเอาบวกกับหน่วยล่างเลข0แล้วก็บวกกับ1คงที่ ตัวนี้นะเลข1คงที่8บวก0บวก1ใส่สีเหลืองไว้คงที่แล้วก็บวกกันเป็นเท่าไหร่เนี่ย9เลข9นะ อันหลัก10เราเอาตัวเดียวก่อน ลองดูก่อนเนาะ เลข9ต่อไปหลักหน่วย ก็เอาแสนแปด แปดสามแปด24เอามาคูณกับ3แล้วบวกหมื่นเลข0แล้วอย่าลืมบวก9คงที่เอาอย่างเนาะร้อยบนก่อนแสนหมื่นร้อยบนเลข4แล้วค่อยบวก9คงที่ อันนี้คืออะไรแสนแปดสาม24หมื่นสามทบทวนอีกทีหนึ่ง หมื่นแล้วก็ร้อยบน4ก็9คงที่ทวนหน่อยเนาะ วงกลมไว้จะได้มั่นใจนะจากนะคะหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยเลยนะ110หน่วย เราบวกอันนี้ก่อน8กับ9ก็เป็น17 7แล้วก็เอาบวก1เป็น8ดูซิจะเดินไหมนะเป็นระยะกำลังเดินนะ เราจับก่อนเนาะ ตัวแรกเลยเอา4 9 7 4 9 7และหลักร้อย4มาเดิม4 9 8แล้วต่อไปเอา5 9 7 5 9 8งวดนี้นะออก อันอย่างเนาะเดี๋ยว ตีเส้นหน่อย แบ่งครึ่งบรรทัด แบ่งเป็นงวดๆไป อันนี้จะออกงวดที่แล้ว5 9 8 5 9 8เราทำสูตรแบบง่ายๆเลย ดูที่มันจะเดินไหมนะ นี้ ทำให้ดูระยะสั้นนะ5 9 8ตัวนี้เลยเนาะ วนๆเวียนๆนะ5 9 8 5 9 8ตอนนี้เราก็จะได้แบบตัวตรงเลยมันจะมีสูตรลักษณะแบบนี้นะถ้าเป็นงวดนี้จะเป็นตัวกลับ มันเป็นกลับแล้วงวดต่อไปก็จับยากนะบางทีมันอาจจะหลุดแต่อันเนี้ยสูตรนี้จะยัง ยังเป็นสูตรระยะสั้นนะอันนี้คือ สูตรใหม่นะคะ598นี่เลยโอเค598อันนี้อะไรนะอันนี้481ใช่ไหม อันนี้5 9แล้วก็8เวลาทำอย่างนี้แล้วมันจะดูไม่ค่อยเข้าใจถ้าจับเป็นคู่แบบนี้จะง่ายเลยมีทั้งหมด4ชุดนะ4ชุดนี้ ก็อันนี้ก็เข้าไปนะแต่งวดเนี้ย อาจารย์ก็ทำให้ดูเฉยๆนะ ไม่ได้การันตีว่ามันจะมาหรือไม่มาเนาะมาดูหลักร้อยก่อนเลย พัน ดูก่อนนะเลขหลักพันเลข3เราก็เอาบวกกับหน่วย8 3กับ8บวกกันเป็น8แล้ว9 10เป็น11 1กับ2 3บวก8เท่ากับ1บวก1เป็น2อันนี้ก็บวก1เหมือนกันนะ ต่อไปสูตรหลัก10แสนเลข9หน่วยล่างเลข9แล้วก็อะไร1ตัวนี้เป็นของที่นะ เลข1เนี่ยเดี๋ยว ตรงนี้ใส่สีก่อน แล้วบวกกัน มีอยู่3ตัวนี้เป็น10เป็น19ได้เลข9นะท่านผู้ชม9แล้วเวลานั้น ตอนนี้มันยังอยู่ในเลข9อยู่อย่าลืมลดเป็น เวลาจับจริงอย่าลืมลดตรงนี้เป็นเลข8เลยนะ เพราะว่า9กับ8เนี่ยไม่ทราบจะมาตัวไหนนะเดี๋ยวถ้าเป็นสูตรนี้ก็เป็นเลข9เลยนะ ต่อไป เลข9ก็ไปชนกับ สูตรเลขวิ่งเงินล้านเนาะ9กับ4ก็เป็นเลข9เนี่ยนะ ต่อไปเลขอะไร หลักแสน9 3 3 9 27เราบวกกับ 14,000นะ แล้วร้อยบนก่อนเลข5ตัวสุดท้าย9คงที่ ลองดูเผื่อมีฟุกนะท่านผู้ชม อ่ะ เราก็ทำการบวกกันเนาะ7กับ4นี่เป็น11 1กับ5เป็น6 6กับ9ก็เป็น15ได้เลข5บวก1เป็น6นะตรงนี้บวก1ด้วยนะเป็น6ตามนี้เลย ตัวที่ น่าสนใจก็เดี๋ยวจับเลยนะ จับก่อน จับจากหลักร้อยนะ1กับ2หลัก10ได้เลข9ค่ะหลักหน่วย ก็5กับ6นะซึ่งมันสลับตำแหน่งกับชุดมาตรฐานที่ทำได้นะก็ สูตรมันคนละสูตรกันนะท่านผู้ชมอย่าเอามาปะปนกันเนาะอยู่ที่ว่าใครจะตามแนวทางของสูตรแบบไหนอันนี้ชอบอันนั้นกันอะไรลักษณะแบบนี้ มันไม่มีสูตรไหนมาเป๊ะๆหรอกนะ อันนี้เราจับก่อนนะ195ใช่ไหมตัวแรก หลักร้อยที่เป็น1กับ195 1กับ1กับ6ก็ตัวเดียวกัน2กับ7ก็ตัวเดียวกันนะเป็นเลขตัวแทนนะ195ถูกไหม195ต่อไปก็196เอาหลักร้อยที่เป็นเลข1กัน196 2ตัวแล้วต่อไปก็หลักร้อยที่เป็นเลข2เขียนอย่างนี้295แล้วก็296มีแค่4ชุดนะ ลองดูก่อนก็ได้เนาะไว้ ถ้ามันเข้าแล้วค่อยตามงวดหน้าก็ได้ หรือใครใจร้อนอยากจะเสี่ยงงวดนี้ก็สุดแล้วแต่ความปรารถนาเลย ออกนะ ออกอะไร อันนี้เรายังไม่ทราบข้อมูลว่าจะออกอะไรใช่ไหมก็รอผล วันที่เท่าไหร่2เขียนทับเนาะ พฤษภา5ใช่ไหม แล้วก็67เขียนอย่างนี้แล้วกัน พื้นที่มีน้อยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ขอเขียนชื่อช่องหน่อย มี ดี Channel CHANNEL เอาประมาณนี้แล้วกัน เอาสั้นๆง่ายๆ อ้าว ท่านผู้ชมยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์เลยนะคะกดติดตามแล้วก็ ไม่มีอะไรเนาะเวลาอาจารย์ลงคลิปก็จะทราบข้อมูลนะคะทั้งหมด4ชุดนี้4ชุด แบ่งแบบนี้เลย4ชุดนี้แหละ นี่เอาชุดไหนดี มันมีบางสูตรนะคะท่านผู้ชม1กับ6มาตัวหนึ่งมันจะไม่มาด้วยกัน สูตรนี้มีเลข1มาด้วยกันกับ6เลยอาจารย์ก็เป็นตัวกันไปเนาะ แล้วก็3กับ5เอาสูตรนี้ไม่มี3มี5 5ก็เลยน่าสนใจ แล้วก็มีสูตรหนึ่งที่มันชอบ มาติดกันแล้วก็เว้นติดกันแล้วก็เว้นไปสูตรครบ3ตัวบนมันก็จะเป็นตัวนี้นะ295นี่ค่ะท่านผู้ชมแน่มันเคยออกเหมือน59หรือ95งวดที่ผ่านๆมา95นะมันจะเป็น นี่395นะ อันนี้295อ้าวมาแล้วมาอีกได้ไหมแบบนี้หรือว่า ใครไม่ชอบแนวทางของเลข5ก็296 296ไม่ติดเลข เด่นบนเนาะเด่นบนจะมี อาจารย์ดูก่อนนะ อันนี้ไม่มีนะอันนี้มี195เอาไม่แน่เลข1 2เป็นตัวเดียวมันสูตรวิ่งตัวเดียวเลข2มีนะ สูตรวิ่งตัวเดียวเลข7อันนี้ไม่มีเนาะอ้าวเลขที่สนใจก็2ชุดนี้แล้วกัน195 295นะ แล้วส่วน296นี่ ก็อาจารย์ก็ ให้เป็นสำรองไปแล้วกัน ชอบ2ชุดนี้195หรือว่า295รอผลอยู่วันที่2พฤษภาคม67นะตามนี้เลยเนาะ เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ออกอาจารย์ลดหน้าจอให้แคปนะเป็นระยะสั้นๆนะ ค่ะ ประมาณนี้เนาะวันที่ก็ดูตรงนี้ไม่ใช่อาจารย์ลดไปเยอะๆก็ได้ จะได้เห็นข้างบนด้วย2พฤษภาคม 2567นะคะ4ชุดตรงนะคะแบบปักหลักให้ ถ้าเดินต่อก็ ชุด เชียร์นะชุดเชียร์ อันนี้มันก็จะติดบางสูตรเลยเนาะเลข จะมาด้วยกันทั้งหมดเลย3ตัวไหมหรือจะเป็นเลข1ก็เป็นได้อ่ะ นี่2ชุดนี้ อาจารย์ฝากไว้แค่นี้เนาะลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ